สวัสดีจ้า ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องฮังหนู Channel มื้อนี้สิพามาอ่อมไก่ อ่อมไก่พันธุ์นะบ่แม่นไก่บ้านบ่มีบ่มีไก่บ้านดอก อันนี้จะสะโพกไก่ เครื่องเฮาก็มีนี่ล่ะไอ้ตูผักชีลาวต้นหอม ใส่บักเขือนำตะไคร้หอมแดง พริกแดง มาเฮามาลงมือทำกันเลย ตำตะไคร้ก่อนใส่ตะไคร้สองหัว ใส่พริกแดงกับพริกแห้ง กระเทียมหัวหนึ่ง เพิ่มความหอม ใส่หอมแดงบัดนี้หอมแดงหดหกเจ็ดหัวเนี่ย ใส่หม้อก่อนนะแล้วเราก็จะเอาไปคั่วไปตักมาคั่วบัดนี้คั่วใส่เครื่องแกง ให้มันหอมๆนะจ๊ะ นะมาปรุงเครื่องไปเลย ใส่เกลือ โอ้ย เยอะไปเนี่ย แป้งนัว นิดนึง น้ำปลาร้า แค่นี้พอ คั่วบัดนี้คั่วให้มันหอมให้มันสุก แล้วเราจั่งเติมน้ำ กำลัง ส่งกลิ่นหอมละ คั่วแห้งแล้วไก่สุกละเติมน้ำบัดนี้ แค่นี้พอ มาท่วมไก่เนี่ยล่ะ เดี๋ยวเอามะเขือมาลงก่อน ใส่มะเขือก่อนมะเขือสุกยาก มะเขือลงไปพร้อมเลย แล้วน้ำเดือดเราจั่งมาใส่ต้นหอมผักชี รอน้ำเดือดก่อน เอาต้นหอมผักชีลง มะเขือสุกแล้ว ต้นหอมผักชี ผักมัน จมน้ำไว้ไว้ ผักมันจะได้สีสวยสวย หอมหลายหอมผักชี ผักชีลาวหอมหอมใส่อ่อม หอมดีขนาดเลย ผักพวกนี้มันสุกง่าย ใบแมงลักลง ท้าย ผัก ก็ ใบ ใบมะกรูด ชิมกัน ว่ามันอร่อยไหม อืมสุดยอดแซ่บคัก หอมเอามาตบท้ายบัดนี้ ใส่ข้าวคั่ว ให้มันหอม ใส่ส่ำนี้ เดี๋ยวนะ ใส่ข้าวคั่วตบท้าย อืมหอมคักบัดนี้ ข้าวคั่วก็หอม ค่ะสุกแล้วไปจัดจาน แป๊บนึงก็จัด ให้ข้าวคั่วมันนี่กัน หอม มาเสิร์ฟมาเสิร์ฟจ้า เสิร์ฟอ่อมไก่จ้า แล้วก็เทน้ำ นี่เหรอ อืม ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องฮังหนู Channel แหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปจ้า ไปแล้ว บ๊ายบาย